โอเคครับก็มาอยู่กับผมยมเตซียูนะฮะตอนนี้เรากำลังจะลงศึกชิงเจ้านะฮะ นะครับผม ลงไปแล้ว2ตัวนะฮะผม นะฮะลงไปแล้ว2ตัว นะฮะ นะครับผม ลงหมัดก่อนนะฮะ อ่ะ ได้เวลาเริ่มแล้วนะครับผม เก๊กนะฮะ บัฟครับ กดลง นะฮะ ลงหมอด้วยครับตอนนี้ ลงเลยฮะ แล้วก็ลงดาบตามไปครับ นะฮะพลังปานจะเหลือ30นะฮะ โอเคเยอะ 1,500เยอะมากครับ ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น วันนี้จะได้กี่ตัว2เหรียญแล้วนะ เก็บไปก่อน1เหรียญ โอ้โหหลบ เก็บไปก่อน2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครตีใครตี เก็บไปก่อน5เลยนะ หาลินหาลิน เฮ้ยใบกู นะฮะโดนใบ หมัดรอดอยู่นะฮะ หมัดวิ่งอยู่ หมัด วิ่งอยู่ โอ้เลือดเยอะ ตายไปหนึ่ง นูเหยื่อเจอเหยื่อแล้ว เจอเหยื่อเจอเหยื่อ โอ้โหเลือด เก็บ ฮารินฮาริน ฮารินโดนหนัก คูดาว ฮารินฮาริน เรียบร้อย5 เหรียญนะครับหมัดเก็บไป5 เหรียญตอนนี้หมัดไม่เหลือเลือดเลย ห้าวครับห้าวห้าว ห้าวหานห้าวหาน ล็อกขาปั๊บ 6,000 เก็บไปอีกเหรียญครับ เลือดไม่มีนะฮะตอนนี้ อ่ะมีเลือดแล้ว มันครับตอนนี้วิ่งหมัดอย่างเมามันเลย เลือดไม่มีฮะคนอื่นเก็บหมด สูงก็ไม่มีเอาไงดีวะ ดาบตายไวไปหน่อยนะฮะวันนี้เราก็เลยวิ่งอาชีพหมัดนะฮะ คือตอนนี้สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือเลือดกับโสมฮะ ดูผู้คนครับคับข้างมาก นะฮะ ไม่มีที่ว่างสำหรับไอเทมดีชีวิต ว่าทำไมเก็บเลือดไม่ได้ฮะ โอเคเราจำเป็นต้องกลับเก็บ เลือดไม่ได้ ชีวิตดีดี เก็บแต่บัฟก็แล้วกัน บัฟกับโสมนะฮะเลือดเก็บไม่ได้ โอ้โอ เอาไงดีวะเนี่ย เหลือ1 นาทีอะ โอ้โอ เก็บบัฟเก็บบัฟ โอเค โอเค มีแต่บัฟเลือดไม่มีฮะเนื่องจากช่องเก็บของไม่พอ โอ้เปิดสัตว์เลี้ยงยังทันไหมเนี่ยไม่ทันนะ กดเลือดนี้ก็ไม่ได้ เลือดเก็บไม่ได้สักขวดเลยฮะ ไปแบบไม่มีเลือดนะ สายเกียนเลยเนี่ย ค่ำคืนนี้ก็วันที่5นะฮะ วันที่5เดือนกันยา นะฮะ เราก็ลงแบบ เก่าๆเนาะ ได้มากี่เหรียญ6เหรียญฮะ จัดไปเบาๆฮะ4ตัวในรอบแรก ด้วยไอเทมที่เป็นประมาณนี้นะฮะดูของที่ใส่นะฮะ ไม่ได้โหดร้ายอะไรนะ ของใส่ธรรมดามากครับผม เนี่ยธรรมดาครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันเลย กับปานที่ใส่เนี่ย เฮ้ย โอเค นะฮะในระหว่างนั้น ขอแลกไอเทมแป๊บหนึ่ง โอ้ได้10ได้20ได้70ได้30ได้700นั่นไงเลขสวยอีกแล้ว นะฮะดาบผมตั้งแต่รวมมาเนี่ยรู้สึกว่าดีมากฮะแลกค่าความดีได้เยอะเนาะ นะฮะ ตัวหมอล่ะ ฮันเนี่ยเอ้ยหมัดเนี่ยโอ้โหนินจา นินไม่เทพกูว่าเทพชิบหายแน่เลย เอาไงดีวะ เลือดก็ไม่มี ชีวิตดีๆเหลือเกิน นะฮะ ดูเวลาแป๊บ เนี่ย ส่งเวลาใช้เวลาเป็นประโยชน์ นะฮะ40 กว่าวิแหละ โดนล็อกขาชิบหายนะ โดน อย่าวิ่งสินินอย่าวิ่ง โอ้ยหลบ700เอง โอ้2,000กูไม่มียา <laughs> กูไม่มียาไม่รู้จะทำไงดีนะฮะ ได้7เหรียญเนาะ หมัดได้7เหรียญดูครับ โอ้โห แลกไม่ได้ไอเทมเต็ม เฮ้ยทำไมแลกไม่ได้แลกได้สิแลก นะฮะโอเค10อีกแล้ว โอ้โหได้แต่10 50 700โอ้โห700 50 10เหรียญสุดท้าย นี่ 10M <laughs> นะฮะโอเค นะฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกไม่นานอีก 3,000 อีก 3,000 50,000 อ๋อ ไม่นานครับลงเรื่อยๆเหรียญวอลก็มี 2,300 นะฮะ ออกแล้วนะตัว นะฮะ ส่งตัวหมอต่อเนาะ โอ้โอตัวหมอ ได้30อีกเหรียญล่ะ700เนาะ เพราะ30และ700ทุกเทีย โอ้โห30และ10โคตรร้ายจริงชีวิตย่ำแย่ นะฮะ ปิดอันนี้เลย ตัวธนูนะฮะ ตัวธนู ได้เท่าไหร่ เย้มหน่อย3 ล้าน 20 10นะฮะโอ้ ได้ฮ่าฮ่าดีเว้ย เหลือตัวไหนอีก โอเคมาอีกฮะ ตัวกระบี่เซียน1 10ว้า10ว้าได้ตั้ง20เนี่ย มายืนเฉยๆ อีกตัวฮะนินจา คาถา ได้10 70เก็บแบบนี้เรื่อยๆฮะชิวๆไป ตัวนี้อีกนานกว่าจะแซน เหรียญวอลล่ะ 1,200ไม่ถึงอ่ะนะ ออกเกมเลย โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะฮะผมดิปเตอร์ซียูไว้เจอกันคลิปต่อไปนะฮะผม